สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือน สิบเอ็ด นะครับ ปี หกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มาเจอผมก็จะเจอนะครับรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถกระบะสี่ประตูยกสูงออโต้นะครับ นี่เลยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังหานะครับ กระบะออโต้สี่ประตูยกสูงนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด ค่าตัวไม่ถึง ห้าแสน ด้วยนะครับ เลขไมล์ใช้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับ มีแครี่บอยมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นตัว Isuzu All New D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Hi-Lander Double Cab Auto นะครับ นะค่าตัวนะครับ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะนะครับ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน นะครับ สนใจสามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตามมาครับผม อ่ะนะครับ เรามาดูกันนะฮะอย่างที่บอกต้นคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นตัว dmax All New สี่ ประตูนะครับ ปี สองพันสิบแปด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์สี่ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ มีแครี่บอยมาให้นะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับ ตัวรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับนะเป็นตัว All New ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ รถจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสี silver นะครับผม อ่า นี่เลยนะครับ กระบะยอดฮิตนะครับ รถบางๆนะฮะ บางๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับ สีบรอนซ์อุ้ยเลขเลขยางสวยนะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ยางปี สองพันยี่สิบสอง เฮ้ยเลขสวยนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะฮะ นะยางจะได้เป็นแบรนด์ Dunlop นะครับ นี่เลยนะฮะ อ่า นะครับ อ่า นะฮะในส่วนตัวกระจกนะครับ สีบรอนซ์นะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย เบ้าเปิดสีโครเมียมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อนะครับ อ่า นะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นสีคุมโทนนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์นะครับ นะ ตรงนี้ก็เป็นวัสดุพลาสติกนะครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวบานพับประตูนะครับผม นี่เลยนะฮะ วัสดุพลาสติกกระจกไฟฟ้านะครับ เบ้าเปิดสีโครเมียมนะครับผม เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะ สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับผม มี cool box มาให้นะครับ นะ เค้กลิ้นชักแล้วก็มีคู่มือต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะตัวรถคันนี้จะเป็นปีสองพันสิบแปดนะครับ นะวันที่ยี่สิบนะฮะจดทะเบียนวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หกหนึ่งนะครับ นี่เลยนะฮะก็จดทะเบียนหลังคาเรียบร้อยนะครับ อ่านี่เลยนะครับผม นะเกียร์ออโต้หก speed นะครับเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แอร์ manual นะครับ นะด้านในก็สวยๆเลยนะฮะ นะสวยๆเลยตัวนี้น่าจะเป็นรถบริษัทนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง จริงด้วยนะครับเป็นรถบริษัทจริงด้วยนะครับนะ รถบริษัทก็ข้อดีของรถบริษัทก็คือเขาจะเช็คประวัติศูนย์ตามระยะเลย นะครับนี่นะฮะ ด้านหลังนะครับมีที่เสียบแบตด้วยนะครับ พวงมาลัย multi นะครับ นะมี cruise control มาให้เรียบร้อยนะตัวนี้มี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังคาแครี่บอยนะครับ หูยางนะยางปีใหม่เลยนะครับ ด้านท้ายสวยๆนะครับตัวนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับแต่มีแครี่บอยมาให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ นี่นะครับผม นะติดในส่วนตัว แม็กไลเนอร์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกด้านหลังนี้เขามีนะครับไล่ฝ้ามาให้ด้วย นะสามารถเข้ามาดูนะครับเข้ามาทดลองขับได้เลยนะฮะทุกวันที่ นะครับเสรีไทยเจ็ดสิบหน้าปากซอยนะฮะนะเข้ามาก็แจ้งนะครับว่านัดกับบังมะนะครับนะนัดนัดกับบังมะก็เข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะฮะเลขไมล์นะครับ นะเลื่อนไมล์จะเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับผม นี่เลยนะฮะ อ่าสวยๆอ่ะพาไปดูห้องเครื่องกัน นะครับ นะคันนี้ก็คือเครดิตดียอดจัดได้เต็มเลยนะแล้วก็ดอกเบี้ยได้เป็นดอกเบี้ยรถเก๋งด้วยนะครับสี่ประตูยกสูงได้เป็นดอกเบี้ยรถเก๋งนะครับน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับนะครับ นะเบรก เอ บี เอส นะครับ เครื่องสวยๆนะฮะ ดี ดี อาร์ Blue Power นะฮะทางนนทางหน้าต่างๆตัวโมเดลจะ บี ที ที เอส อาร์ หกสิบเจ็ด เอ้ย แปดสิบเจ็ด นะครับ ตัวเครื่อง อาร์ แซด โฟร์ อี นะครับผมนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจหรือว่ามีเพื่อนๆนะครับสามารถแนะนำมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ผมมะยุสคานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ